ประกาศิตราชามังกรบทที่ 31 ไปไหนมาไหนแบบสบายๆ หลังจากที่เซียวหยานผ่านบททดสอบการฝึกพลังฉีขั้นสูงในหุบเขามังกรดำ เขาก็ได้รับอนุญาตให้เดินทางออกจากพื้นที่ฝึกตนเพื่อพักผ่อนและสำรวจโลกภายนอกตามอัธยาศัย ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมานานหลายปี เซียวหยานเดินทางมายังเมืองตะวันแดง เมืองขนาดกลางที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและผู้คนจากหลากหลายเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ผู้เฒ่าเงาหรือแม้แต่นักเวทพเนจร เขาสวมเสื้อคลุมธรรมดาสีเทา ปิดบังลมหายใจและพลังเพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็นตัวตนอันแท้จริงของเขามากกว่า บางที โลกข้างนอกนี่แหละที่ทำให้ข้ารู้สึกเหมือนมนุษย์จริงๆอีกครั้งเซียวหยานกล่าวในใจพลางเดินดูร้านข้างทางอย่างสบายๆเขาแวะเข้าร้านน้ำชาท้องถิ่นนั่งจิบชาพร้อมสังเกตข่าวสารจากกลุ่มนักเดินทางมีการพูดถึงม้วนคัมภีร์วิญญาณมังกรที่เพิ่งถูกขโมยไปจากวังใต้ทะเลลึกและข่าวลือเกี่ยวกับกลุ่มนักล่าจิตวิญญาณที่เร่ร่อนไปทั่วเพื่อจับตัวผู้ฝึกตนที่มีเลือดพิเศษในระหว่างที่เขานั่งฟังอย่างเงียบๆหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านเธอสวมผ้าคลุมสีครามดวงตาสีม่วงเฉียบคมทันทีที่เธอเหลือบมองเซียวหยานราวกับรับรู้บางอย่างมากกว่าเจ้าคือผู้สืบสายเลือดมังกรใช่ไหม หญิงสาวพูดเสียงเบาแต่ชัดเจนพอที่เขาได้ยินเซียวหยานหยุดนิ่งเขาไม่ได้ตอบทันทีแต่ในใจเริ่มตื่นตัวอย่างเงียบงันข้าชื่อปหลิงหญิงสาวกล่าวต่อถ้าเจ้าอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับอดีตของเจ้ามากกว่านี้พบข้าที่ประตูเมืองตอนเที่ยงคืนก่อนที่เขาจะทันตอบอะไรเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงคำถามมากมายในหัวใจของเซียวหยาน ความลับที่ซ่อนอยู่ใต้แสงจันทร์สายลมยามเช้าพัดเอื่อยเฉอยพร้อมกลิ่นหอมของดอกบัวป่าที่ปลิวมาตามลำน้ำแต่ในใจของเซียวหยานกลับไม่สงบดั่งบรรยากาศรอบกายเขาเดินมาถึงประตูเมืองตะวันออกตั้งแต่ก่อนรุ่งสางยืนอยู่ใต้ต้นหลิวที่โอนเอ็นตามลมดวงจันทร์ยามใกล้จะลับฟ้ายังคงสาดแสงจางๆเหนือยอดเขามากกว่าเจ้ามาเร็วกว่าที่คิดเสียงของหญิงสาวดังก้องแผ่วเบาราวสายลมแต่ก็มีพลังแฝงอันลึกล้ำหญิงสาวผ้าคลุมสีครามปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้เธอไม่ได้ปิดบังใบหน้าอีกแล้วดวงตาสีม่วงเยือกเย็นจ้องมองเขาแววตานั้นทั้งจริงใจและเจ็บปวดมากกว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าพ่อของเจ้าไม่ได้ตายด้วยฝีมือของศัตรูทั่วไปเขาถูกหักหลังจากผู้ที่อยู่ข้างกายเขาเองคำพูดนั้นแทงลึกเข้าในใจของเซียวหยานเขาเงียบไปชั่วครู่ใจสั่นสะท้านเหมือนคลื่นใต้น้ำมากกว่าเจ้าหมายความว่าอย่างไร ใครกันหญิงสาวสบตาเขาก่อนจะโยนลูกแก้วคริสตัลใส่ลูกหนึ่งให้ภายในมีภาพคล้ายฉากจำลองของเหตุการณ์ในอดีต พ่อของเขาเซียวเทียนยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงมังกรแต่ข้างกายกลับมีชายอีกคนหนึ่งผู้ที่เคยเป็นสหายสนิทและยังเคยเป็นอาจารย์คนหนึ่งของเขาเองมากกว่าไปจริงเซียวหยานพูดชื่อออกมาเบาๆมือกำลูกแก้วแน่นจนเส้นเลือดปูดหญิงสาวเดินเข้าใกล้เขาก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนลงมากกว่าข้าปลิง เป็นบุตรของผู้อาวุโสในวังมังกรชั้นในข้ารู้เรื่องนี้มานานแต่ไม่อาจเปิดเผยได้โดยไม่มีหลักฐานตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งเธอส่งแผ่นยันสีดำให้เขายันที่สลักด้วยอักขระโบราณของเผ่ามังกรมากกว่านี่คือบันทึกคำสาบานเลือดของสภาเก่าถ้าเจ้าตามรอยนี้ไปจะพบหลักฐานว่าใครอยู่เบื้องหลังการล่มสลายของตระกูลเจ้าจริงๆลางร้ายและพลังที่ตื่นขึ้นทันใดนั้นแสงจันทร์ที่เคยส่องสว่างพลันสั่นไหวท้องฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้มราวกับพลังบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวมากกว่าพวกมันมาแล้วปลิงกล่าวขณะที่ผ้าคลุมของเธอสะบัดขึ้นตามลมแรงกลุ่มบุรุษสวมหน้ากากดำ5 คนปรากฏตัวจากความมืดร่างกายของพวกเขาปล่อยคลื่นพลังจิตสังหารระดับสูงบ่งบอกว่าไม่ใช่นักรบธรรมดามากกว่าเลือดมังกรบริสุทธิ์อย่างเจ้าจะต้องตกเป็นของพวกเรา เซียวหยานถอนหายใจแผ่วเบาก่อนจะปล่อยพลังฉีจากภายในตัวแผ่ไอสีทองเข้มออกมารอบกายราวกับมังกรที่ตื่นขึ้นจากการจำศีลดวงตาของเขาเปล่งแสงเจิดจ้าและเยือกเย็นมากกว่าถ้าอยากได้เลือดข้าก็เข้ามา การต่อสู้ใต้แสงจันทร์เริ่มขึ้นอย่างดุเดือดเสียงปะทะของคลื่นพลังวิถีดาบและสายลมกรีดร้องดังไปทั่วชายป่าแต่เบื้องหลังการต่อสู้นี้ความลับที่ฝังลึกกว่าใดๆกำลังเผยตัวทีละน้อยและชะตาของเซียวหยานก็เริ่มเดินเข้าสู่บทใหม่ของสงครามสายเลือดประกาศิตราชามังกรบทที่ 33 เงามังกรในบาดาลเสียงหยดน้ำในถ้ำลึกดังก้องกังวานในความเงียบสงัดเซียวหยานลืมตาขึ้นช้าๆ ร่างกายยังรู้สึกหนักอึ้งและพลังฉีภายในยังร้อนราวกับเปลวไฟซัดสาดเขานั่งอยู่ริมขอบเหวขนาดใหญ่ใต้เขาลึกนับพันจ้างแสงสีฟ้าอมเขียวลอยเอื่อยภายในไอหมอกลึกลับปลิงยืนอยู่ไม่ไกลดวงตาของนางจ้องไปที่ความมืดเบื้องล่าง เธอเอ่ยเสียงเบามากกว่านี่คือบ่อน้ำวิญญาณแห่งมังกรเทพสถานที่ต้องห้ามที่แม้แต่วังมังกรเองก็ไม่กล้าแตะต้องโดยพลการแต่ถ้าเจ้าอยากควบคุมสายเลือดของตนเจ้าไม่มีทางเลือกอื่นเซียวหยานมองลงไปในบ่อที่หมอกหนาทึบเบื้องล่าง แม้จะดูเงียบสงบแต่ในใจกลับรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของอะไรบางอย่างที่ยังหลับไหลมากกว่าข้างในมีอะไรรออยู่ เงาของมังกรเทพปลิงตอบทันทีมันไม่ใช่มังกรจริงๆแต่มันคือจิตวิญญาณตกค้างจากยุคโบราณเศษเสี้ยวของมังกรบรรพกาลผู้แรกเริ่ม บททดสอบแห่งสายเลือดไม่นานหลังจากเซียวหยานกระโดดลงสู่บ่อพลังทุกสิ่งรอบตัวก็กลายเป็นสีดำสนิทก่อนที่เขาจะพบว่าตนเองลอยอยู่กลางเวหาสท่ามกลางพายุสายฟ้าและทะเลเพลิงและตรงกลางนั้นคือร่างของมังกรขนาดมหึมาร่างยาวนับร้อยจ้างเกล็ดสีทองหม่นดวงตาสีเลือดลุกโชนมากกว่าผู้ที่กล้าตื่นพลังสายเลือดต้องกล้าฝ่าคำสาปของมังกรเสียงของมันดังก้องในหัวราวกับฟ้าผ่าผ่านจิตสำนึกฟืบท้องฟ้าเปิดออกเสาหยินหยางขนาดยักษ์สองต้นปรากฏจากฟ้าและดินพร้อมเสียงคำรามของเงามังกรนับสิบตนที่ไหลออกมาจากเสาพุ่งเข้าใส่เซียวหยานพร้อมกันเซียวหยานหลับตาแน่น พลังฉีทั่วร่างปะทุเขาแปรเปลี่ยนพลังภายในให้รวมศูนย์สู่จุดพลังกลางอกที่เพิ่งก่อตัวสำเร็จจากบทฝึกก่อนหน้านี้มือขวากระชากฟ้าสร้างเป็นดาบพลังจิตมือซ้ายชูขึ้นสร้างเป็นโล่มังกรไทยการต่อสู้ระหว่างชายหนุ่มกับเงามังกรนับสิบเริ่มต้นขึ้นเสียงคำรามกลิ่นเลือดความเจ็บปวด และแรงดันอันน่าขนลุกกลายเป็นบททดสอบจิตใจมากกว่าร่างกายในโลกภายนอกปะหลิงกับผู้บุกรุกขณะที่เซียวหยานจมอยู่ในโลกแห่งจิตด้านนอกปะหลิงสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของมิติมีกลุ่มคนลอบติดตามมาจริงชายชุดคลุมดำ3คนปรากฏตัวกลางหมอกโดยมีชายคนหนึ่งสวมตราอาคมหลอมวิญญาณของเผ่าใต้พิภพมากกว่าเจ้าเอาตัวผู้สืบสายเลือดไปไว้ที่ไหน หรือเจ้าคิดจะเก็บเขาไว้คนเดียวไปไหลิงหยิบพัดวิญญาณสีเงินขึ้นมาร่างของนางแผ่พลังน้ำแข็งเย็นเฉียบพร้อมจะปะทะเต็มพลังมากกว่าถ้าเจ้ากลัวเลือดมังกรกลับมาสะท้อนกรรมเก่าก็ถอยไปเสียแต่ตอนนี้ การต่อสู้นอกถ้ำเริ่มขึ้นทันทีในขณะที่ในใจกลางบ่อเซียวหยานกำลังเข้าถึงพลังแก่นแท้ที่มังกรตนสุดท้ายในจิตฝังไว้ก่อนตาย ความตื่นขึ้นที่แท้จริงเมื่อเขาฟันเงามังกรตัวสุดท้ายได้สำเร็จจิตของเขาก็เข้าสู่สภาวะนิ่งสงัดภาพในอดีตหวนกลับพ่อของเขายามแม่ยิ้มให้วันที่เขาวิ่งหนีด้วยเท้าเปล่าวันที่ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะมีอนาคตแสงจากกลางหน้าอกเขาค่อยๆสว่างขึ้นเงาของมังกรทองเส้นสายใหม่พุ่งออกจากร่างเขาไม่ใช่พลังที่บ้าคลั่งแต่เป็นพลังที่สงบมั่นคงและไม่อาจถูกบงการโดยผู้ใดเสียงมังกรโบราณกล่าวยืนยันมากกว่าจิตของเจ้าสงบเหนือเปลวเพลิงเลือดของเจ้าคือคำตอบสุดท้าย ประกาศิตราชามังกรบทที่34ไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งบรรพกาลหลังจากเซียวหยานผ่านบททดสอบในบ่อน้ำวิญญาณแห่งมังกรเทพสำเร็จพลังสายเลือดในกายเขาก็ถูกปลุกให้ตื่นอย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับไม่ได้มีเพียงพลังหากแต่รวมถึงไฟไฟที่ไม่อาจดับไฟที่เผาได้แม้แต่เงาแห่งโชคชะตา ตื่นจากภายในไฟที่ไม่อาจสยบทันทีที่เซียวหยานลืมตาขึ้นร่างเขาเปล่งแสงสีทองอ่อนๆไอพลังรอบตัวสงบนิ่งแต่แฝงความหนักแน่นราวมหาสมุทรใต้พิภพใบหน้าเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเงาของความไร้เดียงสาจางหายเหลือเพียงดวงตาที่เยือกเย็นแต่เด็ดเดี่ยวบนฝ่ามือขวามีเปลวไฟสีเงินทองลอยหมุนช้าๆมันไม่ร้อนแต่มองแล้วหัวใจก็เต้นรัวมากกว่านี่คือไปหลิงที่บาดเจ็บเล็กน้อยจากการปะทะนอกถ้ำรีบเดินเข้ามาใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงนั่นคือเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์แห่งบรรพกาลจิตไฟมังกรองค์แรก เธอเล่าว่าในตำนานที่หายสาบสูญมังกรองค์แรกที่ให้กำเนิดสายเลือดมังกรบนโลกเคยเผาแผ่นดินทั้งทวีปเพื่อชำระบาปและสร้างพลังใหม่จากเถ้าถ่านเปลวเพลิงของเขาหายสาบสูญมานานนับพันปีไม่มีใครในยุคนี้สามารถควบคุมได้จนกระทั่งวันนี้เซียวหยานยกมือขึ้นมองไฟในมือมันไม่เพียงแค่เป็นพลังโจมตีแต่ยังให้สติให้สัจธรรมและเผาสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งในใจและในโลก เส้นทางใหม่มุ่งสู่อาณาจักรเงาทมิฬหลังจากรวบรวมพลังและพักรักษาตัวทั้งเซียวหยานและปะหลิงออกจากหุบเหวลึกและมุ่งหน้าไปยังทิศเหนือของทวีปจุดที่เผ่าเงาทมิฬตั้งตนเป็นศัตรูกับทุกสายเลือดบริสุทธิ์มานับร้อยปีมากกว่าศัตรูของข้าไม่ใช่แค่คนที่ฆ่าพ่อข้าเซียวหยานกล่าวขณะมองเส้นขอบฟ้าแต่คือทุกผู้ที่กักขังชะตากรรมของผู้อื่นไว้ในมือเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ระหว่างทางเขาได้ฝึกควบคุมเปลวไฟในจิตมันไม่ใช่การสั่งให้ไฟลุกแต่เป็นการเจรจากับไฟพลังโบราณที่มีจิตวิญญาณของตนเองเขาค้นพบว่าไฟศักดิ์สิทธิ์นั้นสามารถทำได้มากกว่าการเผาผลาญมันสามารถฟื้นฟูสลายคำสาปและแม้กระทั่งเผาความทรงจำที่ผูกพันกับอดีตเจ็บปวด วังใต้พิภพการเคลื่อนไหวของเงามืดในขณะที่เซียวหยานเดินหน้าสู่แดนเหนือในส่วนลึกใต้ดินของอาณาจักรเงาทมิฬชายผู้สวมหน้ากากเงินผู้เคยสู้กับเซียวหยานคุกเข่าเบื้องหน้าราชาแห่งความมืดมากกว่าองค์เหนือหัวเปลวไฟได้ปรากฏแล้วเสียงของราชาเงาทมิฬเย็นชาและแฝงด้วยความโกรธงั้นมันก็ถึงเวลาที่เราจะปลุกศพวิญญาณมังกรให้ฟื้นเขาหันไปยังโลงหินดำที่ปิดสนิทในกลางห้องพิธีซึ่งภายในคือศพของราชามังกรองค์ก่อนที่ถูกผนึกไว้ด้วยคำสาปเพื่อรอการกลืนกินพลังมังกรของผู้สืบสายเลือดแท้บทที่ 35 ศพวิญญาณมังกรฟื้นคืนภายใต้พื้นพิภพลึกสุดของอาณาจักรเงาทมิฬโลงหินสีดำสนิทที่ไร้แม้แต่แสงสะท้อนเริ่มสั่นสะเทือนช้าๆชายสวมหน้ากากเงินยืนอยู่ด้านข้างมือวางบนยันโลหะที่ติดไว้บนฝากล่องดวงตาของเขามีทั้งความกลัวและความคลั่งมากกว่าเราแน่ใจแล้วหรือว่าควรปลุกมันจริงๆเสียงตอบจากในความมืดไม่ใช่คำพูดหากเป็นพลังอำนาจที่กดดันจนแม้แต่สายเลือดวิญญาณชั้นสูงยังต้องสั่นมากกว่ามันคือกุญแจที่จะทำให้พวกเจ้ากลืนพลังสายเลือดของเซียวหยานได้โดยไม่ตายทั้งเป็นปึงเสียงแตกดังจากโลงหินใบยันขาดสะบั้นพลังไอหมอกดำไหลทะลักออกมาเงาร่างของมังกรยักษ์ไร้วิญญาณค่อยๆผงกหัวขึ้นช้าๆดวงตาว่างเปล่าแต่ร่างกลับยังคงเปล่งพลังของราชันมังกรเมื่อพันปีก่อนมากกว่าราชามังกรองค์ก่อนแต่ตอนนี้มันคือเพียงศพที่รอการสังเวย ด้านบนค่ายพักริมป่าทมิฬเซียวหยานและไปหลิงหยุดพักที่ชายป่าเขตแดนเงาทมิฬท้องฟ้าทางเหนือลับขอบฟ้าไปแล้วเหลือเพียงแสงจันทร์สีซีดส่องลงบนทะเลหมอกในขณะเขาหลับตานั่งสมาธิเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ในฝ่ามือก็เริ่มเต้นแรงขึ้นราวกับรับรู้บางสิ่งมากกว่ามีบางอย่างตื่นขึ้นมาแล้วไปหลิงรู้สึกได้เช่นกัน พลังธาตุน้ำในร่างเธอปั่นป่วนผิดปกติเหมือนถูกรบกวนจากพลังหยินขั้นสูงสุดมากกว่าถ้าเจ้ารู้สึกเช่นนี้แสดงว่าศพวิญญาณมังกรตื่นจริงเธอเล่าว่าเมื่อพันปีก่อนราชามังกรองค์หนึ่งเลือกใช้วิธีต้องห้ามการผนึกดวงวิญญาณตัวเองเข้ากับร่างกายเพื่อไม่ให้ตายหลังสงครามจบลงแต่พิธีล้มเหลววิญญาณดับเหลือเพียงร่างอันทรงพลังรอใครบางคนมาปลุกอีกครั้ง ไฟศักดิ์สิทธิ์ vs ศพไร้วิญญาณทันใดนั้นแรงสั่นสะเทือนแผ่ขยายผ่านพื้นดินต้นไม้รอบป่าเหี่ยวเฉาลงทันตานกในอากาศร่วงตกลงตายโดยไม่มีร่องรอยเสียงคำรามต่ำๆดังก้องมาจากทางเหนือเงาเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ปรากฏอยู่เหนือเส้นขอบฟ้าเงาของมังกรแต่ไร้แววชีวิตไร้แสงในดวงตาเซียวหยานยืนขึ้นเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ลุกวาบรอบกายโดยไม่ต้องเรียกเขาสบตากับเงาดำนั่นแล้วพูดกับไปหลิงโดยไม่หันมามองมากกว่าเจ้าพาข้อมูลหนีไปส่งถึงกลุ่มพันธมิตรแห่งแสงตะวันส่วนข้าจะถ่วงมันไว้ตรงนี้ปหลิงจะค้านแต่เธอกลับเห็นดวงตาของเขานิ่งสนิทไม่มีรอยลังเลนี่ไม่ใช่เซียวหยานคนเดิมนี่คือผู้สืบสายเลือดแห่งเปลวเพลิงบรรพกาลผู้ที่พร้อมเผชิญหน้ากับเงาในอดีตแม้จะต้องสละทุกอย่าง ศึกแรกการปะทะของสองยุคเสียงระเบิดพลังฉีดังสนั่นเซียวหยานทะยานขึ้นกลางอากาศทิ้งร่องรอยแสงสีทองเป็นแนวยาวร่างของศพวิญญาณมังกรปล่อยลมหายใจมรณะสีดำคลุมป่าเป็นวงกว้าง ตึงหมัดแรกของเซียวหยานพุ่งกระแทกกลางหน้าผากมังกรไฟศักดิ์สิทธิ์ปะทะกับเกล็ดมังกรที่ไร้ชีวิตเกิดเสียงกรีดร้องจากโลกวิญญาณจนแม้แต่ต้นไม้ยังล้มระเนระนาดแต่เงามังกรไม่สะทกสะท้านมันแหงนหน้าคำรามกลับเสียงที่ไม่ได้มาจากลำคอแต่จากพันเสียงคำสาปของผู้ถูกกลืนจิตในอดีตนับพันคน ประกาศิตราชามังกรบทที่ 36 เท่าฐานแห่งราชาเพลิงศักดิ์สิทธิ์พวยพุ่งจากหมัดของเซียวหยานกระแทกกับเกล็ดมังกรที่หนากว่าหินพันปีของศพวิญญาณมังกรเสียงปะทะดังสะท้านป่าเท่าฐานฟุ้งลอยรอบร่างทั้งสองแต่มังกรตนนั้นไร้ซึ่งอาการบาดเจ็บแม้แต่น้อยมันเงยหน้าช้าๆดวงตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยกลิ่นอายความตายมากกว่าพลังเพลิงเจ้าถูกสาปมันไม่อาจเผาข้าได้หรอกเสียงนั้นดังขึ้นในหัวของเซียวหยานไม่ใช่เสียงของมังกรแต่เป็นเสียงจากดวงวิญญาณนับพันที่ถูกผนึกไว้ในร่างเดียว การเปิดเผยที่ไม่คาดคิดในขณะที่การโจมตียังไม่ได้ผลไปหลิงที่ยังไม่หนีไปหยิบยันสีครามขึ้นมากางออกเป็นแผนที่ที่แม่ของเธอทิ้งไว้บอกตำแหน่งจุดกำเนิดแห่งมังกรสวรรค์จุดที่สามารถปลุกพลังในสายเลือดแท้ของราชามังกรให้ตื่นเต็มตัวมากกว่าถ้าเจ้าคือผู้สืบทอดจริงเจ้าต้องกลับไปที่นั่นที่นั่นเจ้าจะไม่ใช่แค่ผู้ใช้ไฟอีกต่อไปแต่จะเป็นราชาเซียวหยานหลับตาลงชั่วครู่แล้วจู่ๆเปลวไฟสีทองของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงดำสายเลือดในตัวเขาสั่นสะเทือนความร้อนระดับละลายจิตแผ่พุ่งออกทุกทิศทางมากกว่าหากไฟปกติทำลายเจ้าไม่ได้งั้นข้าจะใช้เพลิงแห่งราชาเท่าฐานบรรพกาลพิธีกรรมแห่งเท่าฐานเซียวหยานยืนกลางเวหายกแขนสองข้างขึ้นเหนือหัวเปลวไฟรอบตัวค่อยๆม้วนเข้าหากันรวมตัวกลายเป็นเสาเพลิงสูงตระหง่านลุกลามจนแม้แต่เมฆก็ถูกดูดเข้าไปมังกรไร้วิญญาณคำรามด้วยเสียงที่ป่าไม้สั่นไหวมันกระโจนเข้าใส่หวังทำลายเซียวหยานก่อนพิธีจะสมบูรณ์แต่ไม่ทันมากกว่าปลุกพลังสั่งฟ้าเผาดินเสียงของเซียวหยานก้องทั่วผืนป่าก่อนที่แสงสีม่วงดำจะระเบิดออกเป็นวงกว้าง ทุกสิ่งที่ถูกแตะต้องกลายเป็นเถ้าถ่านทันทีความเงียบหลังการสังเวยเมื่อแสงหายไปเหลือเพียงหลุมขนาดมหึมากับร่างหนึ่งที่ยืนอยู่กลางเถ้าถ่านสีเทาเซียวหยานยังยืนอยู่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งพลังแทบไม่หลงเหลือแต่มังกรไร้วิญญาณได้สลายเป็นธุลีและในเถ้าถ่านนั่นเองมีเพียงเศษเกล็ดสีดำที่ยังไม่ไหม้เขาหยิบมันขึ้นมาแล้วพูดเบาๆมากกว่ายังไม่พอสินะเพียงแค่เปลวไฟยังไม่พอจะหยุดอดีตได้ เสียงจากใต้ผืนดินทว่าก่อนเขาจะได้พักเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืดมากกว่าเถ้าถ่านนั้นเป็นเพียงประตูด่านแรกราชันที่แท้จริงยังหลับไหลอยู่ลึกกว่านี้เสียงนั้นเป็นเสียงของชายสวมหน้ากากเงินและรอบตัวเขามีเงาร่างนับสิบที่กลิ่นอายเหมือนถูกเรียกจากโลกวิญญาณ จบบทที่ 36 เถ้าถ่านแห่งราชาศัตรูตัวจริงเพิ่งปรากฏราชามังกรองค์ก่อนหน้ายังรอการปลุกเต็มรูปแบบและเซียวหยานกำลังจะเข้าสู่สงครามที่ไม่ใช่แค่เพื่อชีวิตแต่เพื่อกาลเวลาเอง บทที่ 37 เงาแห่งอดีตราชันท่ามกลางเถ้าถ่านและกลิ่นควันของสงครามที่เพิ่งจบลงเงาร่างชายสวมหน้ากากเงินก้าวออกมาจากเงามืดสายตาเขาแน่นิ่งแต่แฝงแววเยาะเย้ยอย่างเงียบงันมากกว่าเซียวหยานเจ้าคิดว่าชนะมังกรไร้วิญญาณได้แล้วจะถือว่าขึ้นเป็นราชามังกรงั้นหรือเสียงของเขาเรียบแต่เต็มไปด้วยพลังสะกดจิตทันทีที่พูดจบพื้นดินใต้เท้าเซียวหยานก็สั่นสะเทือน จิตแห่งราชันโบราณพื้นแตกออกเผยให้เห็นแท่นหินโบราณที่จมลึกอยู่ใต้ดินนับพันปีตรงกลางแท่นนั้นคือโลงศพหินดำสนิทลวดลายมังกรพันรอบตัวโลงราวกับยังมีชีวิตปลิงกระชากแขนเซียวหยานมากกว่านั่นคือโลงของเจ้าแห่งเปลวเพลิงคนก่อนเป็นราชามังกรองค์สุดท้ายก่อนตระกูลเจ้าจะถูกล้างบาง ก่อนที่ทั้งสองจะขยับตัวหน้ากากเงินชูมือขึ้นพลังบางอย่างถูกปลุกดวงจิตสีทองทะลุออกจากโลงร่างเงาเงาของราชามังกรในอดีตปรากฏกลางอากาศเขาสวมเกราะมังกรมีดวงตาเปล่งแสงเหมือนจะมองทะลุทุกความลับ บทสนทนาเหนือกาลเวลาดวงจิตเงานั้นมองเซียวหยานก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเหงาลึกมากกว่าเลือดของข้ายังไม่สิ้นไปจากโลกนี้สินะเซียวหยานคุกเข่าลงโดยไม่รู้ตัวหัวใจเขาเต้นแรงเมื่อได้สบตากับผู้สืบทอดสายเลือดโดยตรงมากกว่าท่านคือราชามังกรองค์ก่อนมากกว่าข้าเคยเป็นแต่กาลเวลาทำให้ข้ากลายเป็นเพียงความทรงจำจิตข้าถูกผนึกไว้เพื่อรอผู้เหมาะสมชายหน้ากากเงินขัดขึ้นทันทีมากกว่าและตอนนี้เราจะใช้เจ้านั่นแหละเป็นร่างใหม่ของราชันเพื่อปลุกกองทัพมังกรเงาโลกใบนี้ต้องกลับสู่ยุคมังกรอีกครั้ง ความลังเลของวิญญาณราชันวิญญาณมังกรโบราณเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยเบาๆมากกว่าเจ้าเต็มใจให้ข้าใช้ร่างเจ้าหรือไม่เซียวหยานนิ่งคำถามนั้นเหมือนลมเย็นที่เฉือนหัวใจมากกว่าหากเป็นเพื่อปกป้องโลกข้ายอมเสียสละร่างนี้ แต่หากเป็นเพียงการครองโลกเพื่อความมักใหญ่แม้เป็นวิญญาณบรรพชนข้าก็จะขวางท่านด้วยมือข้าเอง เพลิงที่ไม่ยอมจำนนทันใดนั้นเปลวเพลิงภายในร่างเซียวหยานก็ม้วนตัวขึ้นไม่ใช่เพลิงสีทองหรือเพลิงสีม่วงแต่เป็นเพลิงสีฟ้าสว่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนปลิงอ้าปากค้างมากกว่านั่นมันเปลวเพลิงแห่งเจตจำนงไฟที่มีชีวิตของตัวมันเอง จบบทที่ 37 เงาแห่งอดีตราชันแสงเพลิงสว่างไสวไปทั่วท้องฟ้าจิตวิญญาณของราชันในอดีตยังลังเลแต่ศัตรูเบื้องหลังเริ่มเดินหมากเร็วขึ้นศึกครั้งต่อไปไม่ใช่เพียงการสู้กับมังกรแต่กับอดีตของโลกทั้งใบบทที่ 38 สงครามในเงามืดเพลิงสีฟ้าที่ลุกโชนจากภายในร่างของเซียวหยานไม่เพียงทำให้แสงสว่างกระจายไปทั่วโพรงใต้พิภพแต่ยังส่งแรงสะเทือนไปถึงมิติวิญญาณระดับสูงสุดแม้แต่เงาของจิตราชันโบราณยังต้องหรี่ตาลงมากกว่าเจ้าจุดเปลวเพลิงแห่งเจตจำนงได้ในระดับนี้ทั้งที่ยังไม่สมบูรณ์หรือว่าเจ้าได้บรรลุระดับเปลวสัจจะแล้วจริงๆ ขีดขีดขีดเปลวสัจจะไฟของผู้ท้าทายโชคชะตาเปลวสัจจะคือเปลวเพลิงที่เกิดจากเจตจำนงไม่ยอมจำนนไม่ใช่แค่พลังธาตุแต่เป็นจิตใจที่เผาเงื่อนไขของโลกให้มอดผู้ที่ครอบครองเปลวนี้สามารถปฏิเสธโชคชะตาได้เสียงหัวเราะเบาๆของชายหน้ากากเงินดังขึ้นมากกว่าแต่เจ้าไม่ใช่คนเดียวที่มีพลังแห่งเจตจำนงเขายกมือขึ้นช้าๆร่างเงามืดทะลุขึ้นจากพื้นหิน10ร่างทุกตนมีตาเรืองแสงสีดำและแผ่กลิ่นอายโบราณมากกว่าเหล่ามังกรเงาคือสิ่งที่โลกพยายามลืมแต่ข้าคือผู้คืนลมหายใจให้พวกมัน เปิดศึกกลางโพรงลึกแค่เงามังกรตัวหนึ่งขยับกรงเล็บพื้นหินก็แตกร้าวเป็นเสี่ยงเสี่ยงไปลิงเรียกดาบคริสตัลน้ำแข็งของเธอออกมาส่วนเซียวหยานยืนอยู่กลางวงล้อมโดยไม่ถอยแม้ครึ่งก้าวมากกว่าเปลวสัจจะระเบิดแก่นแห่งเจตนาเขารวบรวมพลังที่หัวใจเปลวไฟสีฟ้าระเบิดออกเป็นทรงกลม ซัดศัตรูทั้งหมดกระเด็นพร้อมเสียงกรีดร้องที่ฟังไม่ออกว่าเป็นของปีศาจหรือมังกร ปริศนาของหน้ากากเงินท่ามกลางการต่อสู้ที่ดูเดือดชายหน้ากากเงินถอยออกมาเล็กน้อยในดวงตาเบื้องหลังหน้ากากมีประกายลังเลวูบหนึ่งมากกว่าข้าชักสงสัยแล้วว่าร่างของเจ้าเหมาะจะเป็นราชันหรือเป็นจุดจบของราชันกันแน่จากนั้นเขาก็หายตัวไปในความมืดอย่างไร้ร่องรอยทิ้งเซียวหยานกับปลิงไว้กับเศษซากโพรงพังพินาศและมังกรเงาที่ค่อยๆสลายไป ประกาศสิทธิราชามังกรบทที่ 39 ความลับแห่งจักรวรรดิวิญญาณมังกรหลังจากศึกสงครามในเงามืดสงบลงเซียวหยานและไปหลิงเดินทางเข้าสู่ดินแดนทางเหนือสุดของทวีปที่นั่นมีซากปรักหักพังของนครโบราณขนาดยักษ์ที่ชื่อว่าอาณาจักรวิญญาณมังกรซึ่งครั้งหนึ่งเคยปกครองโลกด้วยพลังจิตวิญญาณของมังกรทั้งปวงไปหลิงเปิดเผยแผนที่โบราณให้ดูซึ่งบอกว่าภายในนครนี้ซ่อนความลับที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของสายเลือดมังกรได้ การเข้าสู่อาณาจักรต้องห้ามประตูโบราณที่เต็มไปด้วยอักขระลึกลับเปิดออกเซียวหยานก้าวเข้าสู่ห้องโถงใหญ่เต็มไปด้วยภาพวาดและหินแกะสลักที่บรรยายถึงสงครามและพันธสัญญาระหว่างมังกรและมนุษย์ในขณะนั้นเสียงแผ่วเบาดังก้องในหัวของเขาเจ้าคือเลือดแห่งราชามังกรแท้แต่จะครองอำนาจได้ต้องรู้จักวิญญาณมังกรสวรรค์ให้ลึกซึ้ง การทดสอบวิญญาณมังกรทันใดนั้นร่างของเซียวหยานถูกดูดเข้าสู่โลกจิตแห่งวิญญาณที่นั่นเขาเผชิญหน้ากับมังกรเงาแห่งอดีตซึ่งถามคำถามท้าทายเกี่ยวกับความเชื่อมั่นความกล้าหาญและจิตใจของเขาผ่านทุกบททดสอบที่ยากยิ่งเซียวหยานเริ่มเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงไม่ใช่แค่พลังมังกรในกายแต่คือพลังแห่งจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ เบื้องหลังจักรวรรดิไปหลิงที่ยังอยู่ด้านนอกเรียกกลุ่มพันธมิตรโบราณที่ยังหลงเหลือมาเพื่อปกป้องเซียวหยานและร่วมกันเปิดเผยว่าจักรวรรดิวิญญาณมังกรล่มสลายเพราะการทรยศจากผู้มีอำนาจบางคนซึ่งพยายามขโมยพลังวิญญาณมังกรเพื่อตัวเอง คำสาบานใหม่เซียวหยานฟื้นจากโลกจิตด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเปลวเพลิงในใจเขาแผ่กว้างขึ้นพร้อมคำมั่นมากกว่าข้าจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกข้าจะปกป้องสายเลือดมังกรและโลกนี้ด้วยชีวิตของข้าเอง ประกาศิตราชามังกรบทที่ 40 สงครามแห่งพันธสัญญาเมื่อเซียวหยานกลับสู่โลกแห่งความจริงเขาพร้อมด้วยพลังที่ลึกซึ้งกว่าเดิมและจิตใจที่ไม่เคยหวั่นไหวแต่ทว่าความสงบที่มีอยู่ก็เป็นเพียงแค่เสี้ยววินาที กองทัพเงาทมิฬเคลื่อนพลจากความมืดในทิศเหนือกองทัพมังกรเงาและทหารของชายหน้ากากเงินเริ่มเคลื่อนตัวพวกเขามุ่งสู่ศูนย์กลางทวีปเป้าหมายคือทำลายพันธสัญญามังกรที่ปกป้องสายเลือดบริสุทธิ์ พันธสัญญามังกรคำสาบานโบราณพันธสัญญานี้คือคำสาบานที่เซียนมังกรยุคโบราณร่วมกันทำไว้เพื่อปกป้องพลังแห่งมังกรจากการถูกใช้ในทางชั่วร้ายและจะฟื้นคืนพลังในผู้สืบทอดที่มีหัวใจบริสุทธิ์เท่านั้น การรวมพลพันธมิตรไปหลิงและพันธมิตรจากเผ่าต่างๆรวมตัวกันเตรียมพร้อมต้อนรับสงครามที่จะมาถึง เซียวหยานก้าวขึ้นเป็นผู้นำพร้อมสัญญาว่าเขาจะนำพาพวกเขาผ่านพ้นภัยครั้งนี้ คำมั่นในสนามรบก่อนการสู้รบเริ่มต้นเซียวหยานมองไปยังดาวบนฟ้าและกล่าวคำมั่นมากกว่าถึงแม้ต้องลุกเป็นเถ้าถ่านเราจะสู้เพื่ออนาคตเพื่อความสงบสุขของโลกนี้